ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับวันนี้ก็มาบ่อตะกั่วนะครับ หมายเดียวที่ยังเปิดอยู่นะครับ ก็ไหนลองมาชมทิวทัศน์กันสักนิดนึงนะครับ ครับผมวันนี้ก็มากัน3 คนนะครับนั่นน้าเอ็มนะครับน้าเอ็มน้าเอ็ม น้าเอ็ม ครับผม <coughs> น้าเอสนะอยู่ตรงโน้นนะมาก่อนแล้วนำหน้ามาก่อนแล้ว นะครับ สภาพใหม่ๆทั่วไปก็เป็นอย่างนี้นะฮะ เป็น ที่น่าตกฮะแต่ไม่รู้เขาจะมาไล่หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่อยู่ข้างถนนเลยนะครับ ก็มีฝั่งนู้นนะฮะมีสะพานนะฮะ น่าตกฮะน้ำนิ่งด้วยแต่ฝนครึ้มนะฮะฟ้าฝนครึ้มตลอดเลย ครับผม ก็ ลองดูหมายฮะนี่ก็ เตรียมไว้แต่ยังไม่เสร็จนะฮะ นู่นนะฮะ รูปนู่นมีทางนู้นก็มีเจ้านึงอยู่ไกลๆนู่นนะฮะ ครับผม <coughs> ครับผมก็ เท่านี้นะครับ ทิวทัศน์มันก็เป็นเรื่องปกติของมันนะฮะ ความสวยงามของธรรมชาติยังมีอยู่ตลอดนะครับผม ครับผมเดี๋ยวมาประกอบคันแล้วเดี๋ยวก็จะตกกันนะครับ วันนี้จะตกใน ระยะ 4-5 นะครับตลิ่งสูงมากเลยใช้ 4-5 ครับจะตกเป็น balance แตะนะฮะ balance แตะ2ขอ ครับผมเดี๋ยวก็ลองมาชมกันดูนะครับ ว่าจะ อ๋อเหยื่อก็เหมือนเดิมนะครับ มะขวิดลำ ไผ่เกตนะครับ เบ็ด2ขอนะครับ เบอร์ 0.5 ครับผม รอรับชมกันนะครับ ดาวมาเป็นฝูงนะเทียนอ่ะ แต่ช่วงนี้ ถ้าได้ตัวนั้นจะมีไข่ข้างหน้าเนาะสงสัยนะ ดาวเทียนอ่ะ
Okay.
มาแล้วอุ้ยแม่งโดดเลย แตกแล้วเว้ย ดึงมาเลย นี่ หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว โอ้ยกว่าจะกิน
Na
กระชังลงน้ำได้แล้ว
You'll be
กิโลเมตรอ่ะ แน่
I'll be okay.
คนไหนถามร้านนั้นหนึ่งนี่มีนี่เปล่ากุ้งป่น โอ้โห โอ้โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ ไอ้นินจาฮาโทริ
กุ้งเหรอครับ
ฮะไม่มี กุ้งไม่มี กินอาหารนี่แหละ อึ๊บ อ้าวเฮ้ยติดอะไรแวะ อึ๊บ <laughs> มาแล้ว ตัว อันนี้ครับ หมุนเป็นอาหารเลย ยิงเข้ามาวันธรรมดาด้วยนะ เปอร์เซ็นต์ไม่แห้วอ่ะ <laughs> สูงหน่อย
พอจะออกตกที่ไรเนี่ย ฝนตกทุกที
<laughs> วันนี้
ที่แล้วก็เหมือนกันตกวันเสาร์ด้วย
คนมาเล่นแล้วล่ะ โอ้โหอีกแล้ว เนี่ยเผลอมันกินเลย ดูดิ <laughs> เออ ดีดนะ อึ๊บ อุ๊ย ตัวครับ บอกเอฟเลยครับ สองหน้ากล้องเลย โคตรใหญ่อ่ะ <laughs> หัวลอย แต่ balance แต่เหยื่อนอนพื้นเหมือนไม่ตาย ก็แค่นั้นเอง ทัน ทีนี้ทันทีนี้ทัน เอ้มาแล้วเอ้ย เอ้ย ไม่ต้องใช้ สวิงมันแล้ววะอ้าวกล้องดับเลยเหรอ นี่ไม่ดับไม่ดับไอ้หนึ่งตัวครับ ไหนว่าทุน เอาแล้วล่ะเอาแล้วล่ะนี่ไง โอ้โห ยังใหญ่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
กินยากกินเย็นแท้อ๋อ
บอกแล้ว นายกไม่ใช่โง่
มาแล้วใหญ่ใหญ่ใหญ่ มาแล้ว
อะไรวะ
ปลานิล
ก็เด้ เฮ้ย มันดึงอยู่นะเนี่ย ไอ้เหี้ยแสดงว่ามันมุดต่อแล้ว มุดต่อหลุดไปแล้วมั้ง เย้ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาขึ้นมานี่ไง จับตัวได้แล้ว ไอ้ตัวเปือนไอ้ตัวเปือนไอ้ตัวป่วน ไอ้ตัวป่วน มาแล้วครับ ตัวป่วนครับตัวป่วน ทีนี้เจอเร็วเว้ย เจอเร็วเว้ย มองในนี้เห็นชัดเลยนะ แต่ไปมองกับน้ำ ไม่ค่อยเห็น มันไม่มีแสง สงสัยต้องตกระยะเก่าแล้วยืดออกไป <laughs> โอ้ยถอน เออ นี่ตัวสวยๆเอ้ย จวบ คันเรามันเหนียว อ่อนแต่มันเหนียว เดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อย ตะเพียนหมุนติ้ว อีกหนึ่งตัว ได้ทำทิ้งไปไม่รู้เท่าไหร่ เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย โอ้ยโหตะเพนเลย เอาปลาดิ้น ตัวไม่เล็กนะเนี่ย เล็กกับเล็กกว่าของเอ็มป่ะ แงบจ้าเอ๋เห็นไหมเนี่ย นั่งรออยู่2 ชั่วโมง
นั่งร้องแต่เมื่อเช้าแล้ว
<laughs> ทีแรกทำท่าเล่นอยู่นะ กะเลยจะตกตรงไหนแม่งเสือกปวดเดินไปเลยไปติด
แน่ทีเนี้ย
โอ้ย
เห็นไหม เห็นไหม ปะ
ครับขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับวันนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ก็3 คนได้ปลา รวมๆกันก็สัก
20
20 ตัว พอกินครับมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง ปลาตะเพียนนะตะเพียนปลานิลครับ
สี่ ใช่ปะคนไหนวะ
เพราะฉะนั้นก็
เขามานั่งตกอยู่นะอะไรนี่นะหน้าบ้านกำนัน
เอาไว้คลิปหน้านะฮะอันนี้เป็นไหมธรรมชาตินะครับ ซึ่งมีเปิดอยู่จุดเดียวครับจุดอื่นก็ตกไปได้ ก็ นานๆปลากินสักตัวนะครับสำหรับวันนี้ ก็คงต้องขอสวัสดีแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับปลอดภัยโควิดนะครับ